โอเคก็มาอีกเครื่องหนึงเนาะตัวนี้ติดล็อก วิธีปลดล็อกก็ใส่รหัสให้ถูกต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปลดได้แล้ว <laughs> บ่แม่นได้เนาะวันนี้เราสิมา reset เครื่องโดยที่บ่ให้มันติดล็อก ไอ ดี หรือว่าติดล็อก iCloud ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Realme เนาะ Realme Q ก่อนอื่นให้เราเข้ามาเบิ่งอยู่ตัวนี้ก่อนเนาะว่าบ่ได้ sign in ตัวใดไว้หรือบ่หรือว่า login ไอ ดี บ่ถ้ามี ไอ ดี เราต้อง log out ออกห้าม reset เด็ดขาดถ้ามี ไอ ดี ตัวนี้เนาะ ไอ ดี Realme นี้ อันนี้มันยังบ่ทันได้ sign in เนาะเราสามารถ reset ได้ สองก็คือตัวนี้ ตัว account นี้ account นี้ถ้ามี Gmail ก็ให้ sign out ออกเนาะถ้าว่าบ่ซั้นนี่มันสิติดล็อก หลังจากนั้นแล้วเราก็เข้าไป reset ปกติเลยถ้าเรา sign out ออกเรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องมันก็บ่มีปัญหาแล้วโดยเลื่อนลงมาเนาะเอาเอาใหม่ยานบ่ทัน เข้ามาที่ additional setting ตัวนี้เนาะหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาแล้วก็มี phone reset ตัวนี้ ติ๊กเข้าไปปุ๊บแล้วก็มาล้างข้อมูลทั้งหมดนี้เลยเนาะติ๊กเอาแล้วมันก็ถามรหัสของเราคือรหัสล็อกจอเมื่อกี้นี่แหละอีกเทื่อนึงเลยแล้วเราก็ใส่รหัสเข้าไป ใส่รหัสเข้าไปแล้วเราก็กดลบลบทั้งหมด
ตัวนี้ก็ มัดเลย ตัวนี้
โอเค แล้วเราก็หลังจากนั้นนะครับ
เปิดนี้มัดเลย
กด
จอดนะ
delete data
มันบน
ทั้งหมดเลย เครื่องเรามันก็จะ reboot อีกเทื่อนึงแล้วเนาะแล้วก็รอถ้ามันประมาณ สิบห้า สิบห้า นาที มันก็จะ reboot ขึ้นมาเรียบร้อยอหย่างใหม่หมด อันนี้มันเว้าไว้เพื่อเนาะบางเครื่องมันก็จะไวแล้วแต่ข้อมูลหลายน้อยส่ำใดระหว่าง reset เครื่องมีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือห้ามปิดเครื่องหรือกดให้เครื่องดับเด็ดขาดเนาะบ่ซั้นเครื่องมันสิมีปัญหา ROM มันอาจสิมีปัญหาการบูตบ่สมบูรณ์เฮ็ดให้เครื่องเราเป่เพหรือเสียหายได้เนาะหลังจาก reboot ตัวเครื่องแล้วมันจะกลับมาเป็นภาษาจีนคือเก่ามีแต่ตัวนี้เราต้องได้ไปเปลี่ยนภาษาเอาตามหลังก็ได้ ตัวนี้บ่ต้องกังวลเนาะ
แต่มึงจือสีอยู่ดิ
โดยสำหรับวิธี reset จั่งใดบ่ให้ติดล็อกก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะและทีนี้เราก็ได้เครื่องใหม่ละ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวสัก
โอเค ต่อจากตัวเมื่อกี้เนาะหลังจาก reset เรียบร้อยแล้วมันก็ให้ขึ้นให้เราเปลี่ยนภาษาได้เลยเนาะทีนี้เราก็เลือกเป็นภาษาลาวแล้วก็กดใส่อินเทอร์เน็ตของเราเดี๋ยวกดข้ามไปก่อนก็ได้เนาะแล้วกดถัดไป ถัดไป ถัดไปเรื่อยๆเลยเนาะนี่ก็ค่อยตั้งภายหลังเอาเพราะว่าซั้นเดี๋ยวมันสิล็อกอีกเอากดลงทะเบียนเข้านำไซต์กดข้ามไปต่อเลย กดไปเรื่อยๆเลยเนาะเลยมีแต่กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ
กินโกมึงบ่มีเนาะ
ไปตลอดเลย โอเค แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำเร็จสำหรับการตั้งค่าเริ่มต้นแล้วเนาะเลย โอเค อันนี้แม่นมันให้เราใช้แบบจอเต็มเนาะ บางคนงงว่ามันคือขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดตัวนี้เข้าไป มันจะบอกสไลด์ทางข้าง โอเค เราก็สไลด์ไปตามมันนี้ อันนี้ก็สไลด์ขึ้นเลย อันนี้ก็สไลด์ขึ้นค้างไว้ เลยสไลด์ขึ้นแล้วก็กดค้างไว้ โอเค ก็สไลด์มาทางนี้ ไปมันคือสไลด์
ต่อไป
อืม
อืม
โอเค หน่วยนี้รู้สึกว่าจอมันจะมีปัญหาหน่อยหนึงเราก็เลยกดยากเลย เราก็ใช้ตอนนี้เลย โอเค ทีนี้เราก็ได้เครื่องใหม่โดยที่บ่ติดล็อกแล้วเนาะ